อ่ะครับสวัสดีครับเจอวันนี้ก็เจอช่างแมวครับวันนี้นำเสนอการ ต่อท่อประปานะครับท่อน้ำดีนะครับอ่าบ้านสวนนะครับพอดีมีปัญหาเป็นทางข้ามรถข้ามไปข้ามมาแล้วมันแตกนะครับเดี๋ยวยังไงคงต้องหาดินมาถมใส่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แบบพื้นบ้านพื้นบ้านนะครับพอดีกรรไกรไม่ได้เอามา โอเค อ่ะตรงนี้ก็คือมีปัญหานะครับทางจักรยานยนต์เนี่ยแต่เหมือนรอยรถยนต์นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เหยียบลงที่กลางท่อแล้วแตกนะครับ โอเค แล้วก็ไป ซื้อนี่มาต่อตรงนะครับ พี วี ซี สี่หุ่นนะครับตัวนี้ท่อขนาดสี่หุ่น ตัวนี้เป็นของอ่า ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นของ เอส ซี จี นะครับ ส่วนกาวก็ เป็นของท่อน้ำไทย แล้วก็ใบเลื่อย แล้วก็เศษท่อสี่หุ่น ไหนเนาะ ไม่ใช่
เนี่ยกองกำมือไปใส่
โอ้ เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ใส่ที่ตึก ถึงไหม
โอ้เลยมาสลับนี่ <laughs> โอเค นี่เดี๋ยวก็เดี๋ยววัดดูก่อนมีเศษท่อแค่นี้นะครับ ก็วางแผนให้ดี แต่ที่นี่ต้องตัดอีกแล้วตรงต่อตรงนี้นะต่อตรงเดิมตรงนี้ แล้วก็ต้องให้มันห่างตรงนี้ ให้ได้มากที่สุด นี่คือตรงนี้นะครับ เห่ากันอีก เดี๋ยวเลื่อยก่อนนะครับไม่สะดวกมือเดียว เลื่อย โอ้ยตรงตรงนี้เนี่ยต้องให้สั้นที่สุดนะครับ เพราะเดี๋ยวเศษท่อเราจะไม่ถึง เลื่อยตรงนี้นะครับ ออกแล้วก็เอาต่อตรงมาใส่ตรงนี้แทนนะครับ แล้วตรงนี้ก็ตรงพันท่อดูว่ามันน่าจะแตกตรงนี้ด้วยนะไม่แน่ใจ ก็ตัดประมาณนี้นะตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วค่อยทากาวอีกที โอเค เดี๋ยวขอเลื่อยก่อนนะครับมันมือเดียวไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ อ่ะโอเคครับก็ตัดประมาณนี้นะฮะ ประมาณสามสิบเซนนะครับ ซ้ายขวาเท่านี้ออกนะครับไม่รู้ว่าตรง พันท่อยางนี้รั่วอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ น่าจะรั่วเสื่อมอยู่ด้วย เดี๋ยวต่อตรงนี้ ดูแล้วน่าจะพอดีนะครับ กาวเอาง่ายใช่ไหมก็จะจุ่มเลยนะครับอย่างนี้ โอ้ อ้าว จะรอดไหมเนี่ยกาว กาวใกล้ใกล้จะหมดคุณภาพแล้วนะก็ จะต้องไม้เขี่ยๆหน่อยทาด้านใน แล้วก็ประกบทั้งสองด้านให้ดีนะครับ พอได้อยู่ดอกแรงดันมันไม่เยอะนะครับ เป็นประปาหมู่บ้าน เดี๋ยวขอทากาวแป๊บนึง ก็ใช้ไม้เอานะฮะจะได้ไม่เลอะมือ ทาวนๆเอา ทาทั้งสองชิ้นนะครับชิ้นนี้ด้วย กาวเก็บไว้นานนะแล้วก็พอใช้ได้อยู่แรงดันไม่เยอะนะ เกี่ยๆเอา โอเค โอเคเดี๋ยวต่อทั้งสองด้านเลยนะครับเหมือนกัน แล้วก็ค่อยมาวางประกบอีกทีนะครับ โอเคประกบเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วัดดูก่อนมันเลยหรือเปล่า หรือพอดีนะครับ มันสูสีมากเลยนะครับ ฮะ บัว โอ้มันก็แตกกันเอาขี้ผ้าไปเลย ก็แตกแล้วบ่ดินถมก่อน ว่าอยู่ ว่าอยู่คือหอยรถใหญ่เหยียบ บ่ โอ้ โอเคเดี๋ยวก็ทากาว สองฝั่งนะ ไม้เขี่ยแล้วกันเดี๋ยวมันเลอะมือนะบางที แล้วค่อยจับยกกดเข้าไปนะครับ ขอลงมือกัน มือเดียวมันลำบากหน่อยทั้งจะถ่ายทั้งจะนี่ขากล้องไม่ได้เอามาด้วย ดันใส่ฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็ดันฝั่งนี้ โอเคเหยียดลงไป เดี๋ยว ฝั่งนี้เดี๋ยว ทีนี้ตรง ต้องหาดินมาถมแล้ว งั้นรถยนต์เหยียบนี่รั่วแน่นะครับ โอเค เดี๋ยวต้องหาอะไรวางกันไว้ ปิดวาล์วน้ำไว้อยู่นะครับเดี๋ยว รอแห้งสักสิบห้านาที แล้วค่อย เปิดน้ำนะครับ พอดีแรงดันน้ำมันไม่น่าจะมากเท่าไหร่ น่าจะพอได้อยู่ถึงกาวจะเก่าหน่อย แต่ถ้า ต่อนั่นนี่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าจะฝังปงฝังปูนเนี่ย นี่มันอยู่ดินตรงนี้มันอยู่ข้างนอกอยู่ จะได้อยู่พอต่อก๊อกเนี่ยจะเข้าไปในด้านในนะครับ ถ้าด้านในนี่ต้องซื้อกาวใหม่เลยนะครับ ไม่กล้าเสี่ยงนะครับเดี๋ยวรั่ว แล้วก็ไอ้ตรงนี้ต้องผ้าเช็ดปลายท่อด้วยนะ ก่อนที่จะทากาว โอเค แล้วก็รออีกสิบห้านาทีครับเปิดวาล์วน้ำ มานี่ก่อน โอเค บรรยากาศยามเช้า อ๋อมะละกอเริ่มโตแล้ว นี่ต่อสายยางน้ำมันรถ ไปแด่ลุง เดี๋ยวอีก สิบห้าทีค่อยมาเปิดตรงมิเตอร์น้ำตรงนี้นะ ตัวนี้ปิดบอลวาล์วสี่หุ่นไว้อยู่นะครับ พี วี ซี ตัวนี้ โอเค ก็รองบอยู่นะครับรองบอยู่ รองบทำบ้านสวนก็ รอขายทุเรียนให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป อ่ะโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฮะยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ ก็เป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับช่วงนี้ก็ มาสวนนี้แล้วครับที่บ้านสันติสุขนะฮะตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ